สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้เริ่มกันที่สมเด็จขี่ไก่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ หลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงปู่หลวงพ่อทองมานะคะ รายการที่สี่พระปิดตามีคราบรักนะคะ รายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ จังหวัดระยองปีสองห้าสามแปด รายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปด เหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญเจริญพร รุ่นไพรีพินาศหลวงพ่อฟู วัดบางสมัครนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชสองหน้านะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระ ผงสุพรรณนะคะ ตลับด้านหลังองค์นี้เป็นตลับแกะลายไทยนะคะ ตลับปิดสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบสี่เหรียญชนะโจรหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ วัดช้างให้ รายการที่สิบห้าเหรียญเสมานะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดด้านหลังพระอาจารย์ทิม รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเปิ่นนะคะ รุ่นเสาห้ามหาราบนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รุ่นพิเศษ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังมีตัวยันนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รูปหล่อโบราณนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ หลวงปู่หงนะคะ รุ่นหนึ่งฉลองอายุแปดสิบปีนะคะ เป็นเหรียญเสมา รายการที่ยี่สิบห้านะคะ หลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งสองนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดรูปหล่อหลวงปู่ทวดมีคราบรักปิดทองนะคะวัดช้างให้ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นกูนั่งโฮมาปลอดภัยดีมีราบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่คำบุนะคะด้านหลังเป็นแมวเก้าชีวิตนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะหลวงพ่อนายนะคะวัดบ้านแจ้ง เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะครูบาศรีวิชัยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะเหรียญ มเหสวนนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นพระ เป็นสิงห์นะคะหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะเป็นสมเด็จจุลจอมเกล้านะคะพระบาทปรมินทร์ปกเกล้านะคะด้านหลังเป็น พระมหากษัตริย์เก้าพระองค์นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะเหรียญหันข้างหลวงพ่อพัดนะคะ วัดห้วยด้วนชื่อรุ่นรวยร่ำซำนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะเป็น สิงห์นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะหลวงพ่อเงินนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระกุนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ